20 ล้านโอนเองเด้อ โอนเองเลยครับ ถ้าเขาแล้วมาจำได้เลยแล้วก็จะได้เลย นะ ราคาบายไหม
ชัดเจนบ่ครับ ได้ยินเต็มสองรูหูบ่ครับ ผมก็เร่งเสียงให้เต็มที่แล้วมันได้ซ้ำนั่นแหละครับ20 ล้านโอนเองเด้อ โอนมัดจำมาทำสัญญา ไปว่ากันที่ สำนักงานที่ดินได้เลย พี่น้อง แล้วก็มีคนบอกว่าถูกมาก ถูกคักน่าจะเป็นพี่มาเดียวเว้า ผมสิเว้าอย่างผมมีข้อมูลตลอดครับพี่น้องบ่แม่นว่าผมเว้าซุ่มซี่ซุ่มหาเว้าขึ้นมา ว่าเพิ่นขาย20 ล้านจังซั่นจังซี่ อันนี้ผมก็เว้าอยู่ตอนผมไลฟ์สดเนาะผมก็บอกอยู่ว่า เพิ่นขาย20 ล้านแต่ว่าข่อยจำบ่ได้ว่าอยู่ไสข่อยก็ไปหามาให้พวกเจ้าจนพ้อพุ่นละ เพิ่นเว้าอยู่หลังเวทีแต่ว่าข่อยหาบ่พ้อว่าอยู่ไสสุดท้ายข่อยก็หาจนพ้อ เพิ่นเว้าครับเมื่อกี้ได้ยินบ่20 ล้านแต่ว่า โอนค่าโอนนี่โอนเองเด้อ ทำสัญญามาจำหยังกันก็จัดไปนะ นี่แหละครับ ขายไปเลยครับ ขายให้มันฮู้ไปเลยว่าเราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน เขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินพี่น้อง บ่ต้องไปซีเรียสอีหยังไปสิบอกว่าเขาขาย ที่ขายทางขายสมบัติกิน เรื่องของมันแล้วแต่มันสิเว้า แม่นบ่ล่ะ เอามีหน้าที่อย่างเดียวคือขายออกไปและเราก็ไปอยู่ที่ขอนแก่น ไปสร้างอาณาจักรจุพุ่นครับ บ่ต้องเว้าหยังหลาย ก็ในเมื่อ คนเป็นเจ้าของที่เก่า เป็นทรัพย์สมบัติเป็นทรัพย์มรดกเขาบ่สนใจ ที่สิมาแบบว่า ให้คนมาคุยให้คนมาต่อรองให้คนมาโน่นนั่นนี่ เฮาก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือขายออกไปตัวเก็บไว้อย่าง เก็บไว้ก็บ่ได้มีประโยชน์สำหรับเฮาแม่นบ่มันอาจสิมีประโยชน์สำหรับเขาแต่ว่าบ่ได้มีประโยชน์สำหรับเฮา ชัดเจนครับ ผมเว้าหยังผมมีข้อมูลตลอดบ่แม่นว่าผมเว้าซุ่มซี่ซุ่มห้า หลายคนก็บอกว่าว้าย จะไปหาเสียบักสอดได้บักสอดมันบอกยังบ่มีข้อมูลดอกผู้ที่สิกล้ามาขาย20 ล้านก็ฟังติล่ะ ย้อนกลับไปฟังเบื้องต้น เบื้องต้นน่ะ รู้จักไหม เบื้องต้นเบื้องกลางแล้วก็เบื้องปลายเขาบอกจังซี่บอกว่า <laughs> คักค่อยสะใจคักพี่น้อง ไปบอกว่าเว้ยมันขายมรดกขายทรัพย์สินมันถิ่มขายไอ้ยังก็ขายทรัพย์สินกินแล้วมันเบิดเงินแล้วแต่ ขายหูไปเลยสร้างมาเท่าไหร่ รวมๆแล้ว40-50 ล้านน่ะขายซ้ำนี่20 ล้านขายไปเลยขนาดโกดังตั้งเป็นเกือบ10 ล้านรวมๆแล้วนะขาย3 ล้านนี่คุ้มเป็นคุ้ม ที่หน้าน่ะขายเท่าไหร่ก็300,000โอ้ยคุ้มเป็นคุ้ม คนซื้อเนี่ยบ่ได้เกี่ยวคนขายคนขายสบายใจขายแม่นว่า คฤหาสน์อาณาจักรนี่8 ไร่นี่ นะ8 ไร่1 งาน37 ตารางวานี่ขายไปเลยครับ20 ล้านบ่เอายังเอาความสะใจอยากขายอยากหนีบ่อยากมาวุ่นวายบ่อยากมาดูแลบ่อยากมาเบิง แม่นบ่พี่น้อง ไอ้คนที่ไอ้เพิ่นซื้อ คนใหม่ มาดูแลมาเบิงแล้วบางคนบอกว่าทรัพย์สมบัติมรดกเขาขายได้จังไหนเอาอยากได้คืนก็มาซื้อเอา อยากได้คืนก็มาซื้อเอาจ้าบ่ได้ว่ากันกับฟ้าวๆที่ล่ะ ให้ผู้ใดติดต่อมาก็ได้ ก็บ่ต้องมาบอกว่าของเขาของเขาดอกนะก็สั่นของกูนี่ไปตกกับผู้อื่นกูก็ไปด่าเขาตัววางสั่นแม่นบ่ล่ะทรัพย์มรดกกูนี่แหละสูสิไม่เฮ็ดจังสั่นจังซี่ได้จังไดบ่ได้จ้าก็ในเมื่อซื้อแล้วก็เป็นชื่อของเราโฉนดก็เป็นชื่อของเราสลักหลังตับ ทิติวุฒิวารุณ บ่ได้สลักหลังว่าไอ้จุดๆๆๆนี่ล่ะ บ่ได้สลักหลังว่า ยังก็ซื้อร่วมนี่ล่ะ ดูแลร่วมนี่ล่ะซื้อผู้เดียวเมืองเกิงเต็มเลยซื้อผู้เดียวเมืองเกิง นะ มีไอ้ลายลักษณ์อักษรของไอ้กรมที่ดินเส้นกำกับพร้อม <laughs> เอกสารซื้อขายถูกต้องตามกฎหมาย เป็นจังได20 ล้านโอ้ยถือปั่นได้เป่าพี่น้องเอ้ยนะ อาณาจักรบ่หันนะพี่น้องผู้ใดบอกว่าบ่ไปซื้อจังไดได้ป่าได้ดงว้ายคนซุมื้อนี้เขาป่าเขาดงเด้อครับเด้อ คนซุมื้อบ่มักอยู่ในเมืองเด้อหนีเขาป่าเขาดงนะขายของมันขายของลำบากซุมื้อขายออนไลน์จ้านะรถไอ้พวกไอ้ ขนส่งน่ะเขาแล่นไปจอดทอดหน้าเฮียนวันนี้มีเท่าไหร่ครับอ๋อมีอยู่ประมาณ1,000 กล่องโอ้ยดีใจยิ้มปุ้ยปุ้ยตัวเขาจะได้ค่าขนส่งหลาย <laughs> อยู่ใส่ก็ขายของได้มึงอยู่ท้องเขามึงก็ขายของได้ ขนส่งเขารับเบิดจ้าบ่ต้องห่วงการคมนาคมเสมอมันถึงกันแล้วแล่นมาจอดเอกปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บส่งสแกนตึบตับตึบตับมาก็ยิงปิ๊บมาก็ยิงตึบมาก็ยิงตึบเลยขนส่งเขาอะนะเพียงแต่ว่าเขาเฮ็ดบาร์โค้ดไว้ทำบาร์โค้ดไว้ปั๊บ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 เขาก็ยิงปั๊บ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 ยิงสแกนเขาสแกนเขาส่งจบเรียบร้อย เนี่ยมีทั้งโกดังมีทั้งหอพักให้พนักงานแม่นบ่มีสารพัดเลยข้างหลังเป็นรีสอร์ทก็ได้ไว้สำหรับไอ้ คนเขามาเที่ยวมาหยังอ่ะอยากมาพักผ่อนอยากมาตกปลากินก็ได้นะมีฮอดคาเฟ่อีก เอาปันไดอีกคุ้มต่อยอดได้ครับพี่น้อง ข่อยบ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นคนมาถามซื้อแต่ว่าได้ยินข่าวๆว่าอยากเป็นผู้ใดล่ะนะบางคนก็ว่าพิมพ์รีพายพิมพ์รีพายเราสิมาซื้ออยู่บ่อยู่ทางนี้ <laughs> หรือว่าสิเป็นพ่อใหญ่ไอ้นั่น หรือว่าสิเป็นพ่อใหญ่ไอ้หยังก็ล่ะไอ้ เฮ้ยจำซื้อบ่ได้บัดย่ำไปสิเว้าแล้วก็เลยนะ เป่งน้ำเสนาน้องอะนะยังเป็นผู้ใดบ่ล่ะนะเพื่อเพิ่นซื้อไว้เด้ <laughs> เฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้เบิดครับนะ มันขายของขายได้เบิดแล้วก็อยู่แบบนี้ล่ะสบายใจบ่ต้องมีผู้ใดมาวุ่นวายแม่นบ่ คนทำธุรกิจต้องอยู่ในเมืองบ่จำเป็นจ้าขายของออนไลน์อยู่กลางทงกลางท่าก็ขายได้ข่อยอยู่กลางทงกลางท่าข่อยก็ขายได้ คันข่อยมีของขายอ่ะย่านแต่บ่มีของขายล่ะแม่นบ่ นี่แหละครับ ที่บอกว่าเพิ่นขายแบบว่าอยากเบิดเงินขายไอ้สมบัติของอดีตภรรเมียกินบ่เป็นหยังจ้าสิเว้าจังได๋ก็เว้าไปโลดแต่ว่าตอนนี้20ล้าน20ล้านซื้อเลยจ้าโอ้กูอยากถือลอตเตอรี่รางวัลที่1เนี่ยจะ90ล้าน <laughs> บ่ซื้อดอกจ้านะมันบ่แม่นถิ่นทำมาหากินของข่อยข่อยบ่คุ้นเคยแต่สำหรับคนที่ซื้อเพิ่นอาจสิมองทำเลแล้วว่ามันดีมันเหมาะเจาะ เพราะว่าผ่านไปยโสกับเขาเรื่องนกท่าแม่นบ่ล่ะไปเที่ยวไปขอพร เจ้าพ่อเรื่องนกท่า นั่นแหละบ่เพียงครับนะไปเที่ยวกองเขาน้อยไปเที่ยวบุญบั้งไฟโอ้ยพี่น้องเอ้ย มองหันเราเป็นทำเลแล้ว นะ20ล้าน ความจริงข่อยเอาออกมาเว้าแล้วนะ แต่ว่าจักซื้อตกลงกันแล้วซื้อไปบุเนี่ยแต่ว่าเพิ่นบอกว่า20ล้านสงสัยสิขายได้ละพี่น้องเอ้ยสะใจจริงโว้